What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับมีรถเข้ามาถึงร้านนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ไปไหนแล้วเอ่ย อ่ะเดี๋ยวพาเดินมาชมรถนะครับ ตัวนี้เป็นสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้นะครับรวมปรับสภาพทำสีนะครับถ้าไม่เปลี่ยนยางอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมเก็บสีให้ส่วนถ้าทำสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางหลังใหม่หนึ่งคู่นะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสน บาทพอดีนะครับ สี่แสน บาทพอดีรวมเปลี่ยนยางหลังนะครับ รถสวยนะครับนี่สีเดิมๆนะครับไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ รถถือว่าโอเคมากนะครับแล้วก็กระทะล้อนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผานนะครับจะเป็นผานนะครับผานพวนห้าใบนะครับผานพวนห้าใบนะครับทะเบียนนี้นะครับสามหกเก้าแปดนะครับราคารวมปรับสภาพทำสีนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาแถมท่อซิ่งนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับยังเดิมๆนะครับ คลัตช์ยังเดิมๆนะครับใช้งาน สองพันห้าร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับ สองพันห้าร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับ นะครับมาดูสภาพรอบๆกันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากรับไว้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับตัวนี้คือรถเข้าใหม่นะครับ อ่าพวกเบาะพวกอะไรเราหุ้มให้ใหม่นะครับเก็บสีใหม่ทั้งหมดนะครับเก็บสีก็เป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนฝั่งทางนู้นนะครับอ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้เครื่องแน่นมาก ครับหน้าไปดันครับ ใบมีดเร็วนะครับ เครื่องท้ายเงียบมากๆ อ่ะเดี๋ยวให้น้องน้องก้าวขับให้ชมนะครับ อ่ะเปลี่ยนคนขับนิดนึงนะครับรีวิวให้ไม่เต็มที่นะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวโลโก้นะครับพวกนี้นะครับติดให้ใหม่ทั้งหมดนะครับสีทำใหม่นะครับแถมท่อซิ่งนะครับตัวนี้แถมสปริงซิ่งให้ด้วยแล้วก็แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับเก็บสีใหม่รอบคันนะครับเฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับตัวนี้ นะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็นสี่สูบนะครับสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเกียร์เป็น synchro shuttle นะครับ อ่าลองโฟวินหน่อย ปั๊มนะครับใบมีดเร็วมากๆ four wheel four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถนะครับยอดนิยมเลยนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็ four wheel ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวตัวนี้เช็ค four wheel ด้วยนะครับ อ่า four wheel เดี๋ยวเช็คใหม่นะครับอ่ะเปิดดูเครื่องหน่อยครับ อันนี้คือรถมือสองนะครับรถมาก็จะประมาณนี้นะครับมาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถนะครับ ใช้งานทำไร่นะครับอ่ามาจากอำเภอท่าคันโทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยรื้อ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ คิว ซี Mark ต่างๆปั๊มเดิมนะครับตัวนี้รวมปรับสภาพเก็บงานนะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที คันนี้นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับราคานี้นะครับรวมปรับสภาพเก็บงานให้นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้า สี่แสน บาทนะครับเราเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ